ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับโปรเจกต์ Raid Abyss นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการลง raid เมือง 18 นั่นเอง เริ่มจากการแนะนำไอเทมยานะครับของเมือง 18 นะ ก็คือนี่ครับ3ช่องแรกนะจะเป็นพวกยาเพอ ยาที่มันแบบปั๊มแล้วมันเต็มหลอดอ่ะ อีก3ช่องหลังก็จะเป็นพวกแบบบอลลมใช่ไหมบอลลมแอปเปิลหิน ตัว damage ก็กดยาชมพูใช่ไหมตัว sup ก็อาจจะมีพวกหัวหอมอะไรกันแล้วแต่ครับผม ก็เนี่ยครับแล้วแต่ครับแล้วแต่การบิวนะว่าแต่ละคน6ช่องเนี่ยจะเป็นยังไง ส่วนไอช่องสัตว์เลี้ยงถ้าเป็นไปได้ก็ช่องแรกช่องเลือดก็จะเป็นไอ honey waffle ของยากิวนะครับ ส่วนใครที่งบเหลือก็สามารถไอช่อง mana สามารถ ลาก แอปเปิลหินใส่ได้นะ ต่อมานะครับก็เป็นโซนประดับนะ ประดับที่ยอดฮิตก็จะเป็นพวก Coat of Turner นะ ประดับ 12 5 กับ 15 4 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับตัว damage นะ เอาไว้สลับเลือดมากกว่าเลือดต่ำกว่านะแล้วเพิ่ม damage ใช่ไหม ต่อมาก็เป็นพวกประดับที่เพิ่ม adapt ต่อมาเป็น build สาย sup นะครับ ก็สามารถแคปจอไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกประดับเพิ่ม adapt นะครับ แล้วก็เอลลอดแต่ถ้าไม่มีเอลลอดก็ใส่อย่างอื่นแทนนะครับ แล้วก็ทีเด็ดก็คือฉายาริปเปอร์นะครับ อย่าลืมไปวิ่งกันด้วยนะครับ รองเท้านะครับ รองเท้าถ้าเป็นไปได้ให้ไปใช้รองเท้าเอลิโนดนะ แล้วไปใส่ gem นะครับ gem ที่เมื่อ command ใช่ไหมจะลดพลังป้องกันศัตรู จะใส่10เปอร์หรือ 2 EN ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยครับ ต่อมาผมจะอธิบายแบบรูปภาพคร่าวๆนะ 18-1 เฟส 1 นะครับ มันจะมีเสาทั้งหมด 4 ต้น อย่าเรียงตามนี้เลยนะครับ ก็คือเสาบนซ้ายจะเป็น ลด damage ของเรา บนขวาจะเป็นลด def ล่างซ้ายจะเป็นลดเลือด ล่างขวาจะเป็นลด MP ก็คือ trick ฮีโร่ของด่าน 18-1 ก็จะเป็นตัว support นั่นเอง เพราะว่าตัว damage มีหน้าที่ถล่มบอสนะ ส่วนสาย sup นะครับ เราก็จะมีหน้าที่บริหารเสานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทำ mechanic ต่างๆ เพื่อไม่ให้บอสมันเก่งขึ้น ไม่ทำให้ตัว damage เรา damage มากขึ้น ก็สั้นๆนะครับ ก็เสาซ้ายบนเนี่ย มันจะเกี่ยวกับทุกครั้งที่เราเปิดเสาเนี่ย มันจะทำให้ทั้งทีม damage ลดลงใช่ไหม หลักการอันนี้อธิบายเป็นรูปภาพก่อนนะ ก็คือตัว support เนี่ย จะต้องบริหารเสาด้วยการ ไปปิดเสาทุกครั้งที่ debuff มัน 10ถึง15 อันนี้ประมาณเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีกที ส่วนเสาล่างเนี่ย ถ้า 20%เนี่ยให้ไปเปิดเสา ทุกครั้งที่เราเปิดเสานะครับ มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ของเสาลดลง ซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์เต็มเมื่อไหร่ มันจะเสามันจะคลั่งแล้วมันก็จะปล่อย ลูกแก้วออกมาเต็ม map ทำให้เรา ได้รับ debuff ที่ เยอะมากทำให้เรา อ่อนลงนั่นเอง แล้วก็ลง raid ลำบากขึ้น ก็สั้นๆนะครับ ก็เสาบนนี่คือเปิดปิดทุก 10-15 stack แล้วแต่ความถนัดนะ ส่วนเสาล่างเนี่ย พอ 20% ก็ให้ไปเปิดเลย ส่วนเสาขวาบนกับขวาล่างเนี่ย ถ้า 40 เมื่อไหร่ก็ไปเปิด แล้วก็สูตรก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็ไปดูของจริงกันเลย ต่อมานะครับเป็น pattern swamp นะ หรือพื้นเนี่ย ก็วิธีก็คือไปเหยียบครับ พื้นก็จะหายไปแค่นั้นครับผม คำถามต่อมาครับทำไมต้องเหยียบก็คือ ถ้ามันเกิดบอสไปเหยียบใส่เนี่ยมันจะ heal บอส แต่ถ้าไปใกล้เสาก็จะทำให้เสา berserk ครับผมแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเสาขวาล่างครับผมเนี่ยครับไม่มีใครเหยียบเห็นไหมเสามันก็จะเปิดขึ้นและทำให้เสา berserk ได้นั่นเอง ต่อมา pattern ของบอสต่อมาก็คือเป็นการวางตะเกียงนะครับ ตะเกียงนี่มันจะหายไปเองนะ แต่มีข้อระวังก็คือถ้าเราหันหน้าหาตะเกียง mana เราจะลด ดังนั้นก็ให้เราให้หันหลังให้ตะเกียงนะ สมมติมันเกิดระหว่างเรากับบอสเราก็สลับตำแหน่งไปให้เราหันหลังให้ตะเกียงนั่นเอง ต่อมานะครับ การยิงเลเซอร์บอสมันจะ warp หลอกนะ เราต้องดูดีๆนะเนี่ยครับนี่คือการ warp หลอกใช่ไหมมันจะ warp มา ต่อมามันจะ warp ของจริงครับ warp ไปตรงกลางเห็นไหมแล้วมันจะทำการยิงเลเซอร์เห็นไหมก็ที่ผมบอกก็คือเราต้องระวังแค่ข้างบนใช่ไหมข้างบนก็คืออย่าให้มัน stack มันเต็มใช่ไหมเนี่ยก็คือสามารถไปช่วยบังได้ การบังเลเซอร์ก็คือมันจะไม่เข้าเสา แต่ถ้าเลเซอร์โดนเสา เสาเปอร์เซ็นต์จะเพิ่ม สุดท้ายเสาก็จะ berserk ใช่ไหมครับ คือเราสามารถไปแทงได้ ประมาณนี้ ต่อมาผมจะให้ดูสัญลักษณ์ของ debuff นะครับ เห็นในรูปไหมครับ debuff สีม่วงก็คือเป็น debuff ลด attack นะครับ เห็นไหม มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเราจะไปปิดมัน ถ้าเราไม่ปิดมันก็จะลด damage เราไปเรื่อยๆครับผม ถ้าตัน 50 เมื่อไหร่จะตีบอสไม่เข้าครับผม ส่วน debuff ที่เหลือก็เป็น debuff ของเสาอื่นนะ ให้เราโฟกัสแค่สีม่วงนะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าขาดการควบคุมเสาที่ดีเห็นไหม เราก็จะโดนเสา berserk แล้วปล่อย debuff มาเต็ม map ครับผม ประมาณนี้ก็ให้ระวังกันด้วยนะ ก็เราจะอธิบายตามของจริงนะครับ เริ่มต้นนะครับเนี่ยเป็นตัว sup นะครับ ก็ไปเปิดนะ เปิดเสา ทุกต้นยกเว้นซ้ายบนนะครับ เห็นไหมช่วยกันเปิดคนละฝั่งเห็นไหมเนี่ยผมเปิดหมดเลย3ต้นยกเว้นซ้ายบนจะยังไม่เปิด ตอนนี้ก็คือทุกคน damage เท่าเดิมเห็นไหมเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเสาใช่ไหมเราจะไม่ได้ debuff สังเกตมุมขวาบนไม่มี debuff สีม่วงเลยเห็นไหมครับ แต่เราจะโดน debuff อย่างอื่นแทน เราก็ถล่มบอสไปครับเนี่ยครับดูไปนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วบอสเรียก swarm เราก็ไปดูเห็นไหม swarm มันอยู่ขวาใช่ไหมมีโอกาสเข้าเสาแล้วไปเหยียบก่อน เพื่อไม่ให้ swarm โดนเสาแล้วเสาจะเปิดเพิ่มเนี่ยเสร็จแล้วบอสมัน warp มาตรงกลางใช่ไหมคือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นให้เรามายืนบังที่เสาทันทีครับผมเพราะว่าบางทีเน็ตเรากับเน็ตหัวตี้มันไม่ตรงกันครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเราสามารถเปิดเสาเลี้ยงเสาซ้ายบนได้นะครับ ว่าเราจะเปิดเสาหรือปิดเสาเมื่อไหร่ อย่างเช่นตอนนี้เห็นไหมครับมันจีไปที่ขวาล่าง เราก็สามารถไปยืนบังใครก็ได้ครับไปยืนบังได้ แต่เราไปโฟกัสที่ซ้ายบนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เห็น debuff ไหมครับมันเหลืออีก6เนี่ย5 debuff ใกล้หมดละ4 3 2 1เห็นไหมครับ debuff ลด damage หมดแล้ว ผมก็ดูเสาซ้ายใช่ไหมเนี่ยเสาซ้ายเปอร์เซ็นต์มันเริ่มใกล้ใกล้80ละ เนี่ยพอมันขึ้น80เนี่ยถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถขึ้นไปเปิดได้นะครับ สามารถขึ้นไปเปิดได้ไหมเนี่ยมีคนขึ้นไปเปิดละเพื่อ ให้ลดเปอร์เซ็นต์ของเสาใช่ไหมเสร็จแล้ว debuff มุมขวาบนจะขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย4 stack 5 stack ที่ผมบอกครับให้10 stack แล้วค่อยไปปิด อันนี้คือ basic เนี่ย5 7เห็นไหม8 9 10นะครับพอครบ10 stack ใช่ไหมเราก็ไปปิด เพื่อให้ ปาร์ตี้ของเราโดนลด damage แค่10 stack เท่านั้นก็พอใช่ไหมที่เหลือเราก็ปล่อย ข้อควรระวังนะครับ อย่าไปเปิดตอนนี้นะ ถ้าเปิดปุ๊บมันนับเวลาใหม่นะครับ มันจะ reset เวลานะเนี่ยเหลืออีก10 10กว่าวิใช่ไหม debuff เราจะหมดตอนนี้ตัว damage เราก็ถล่มอย่างเดียวใช่ไหมตัว damage มีหน้าที่ถล่มอย่างเดียว key หลักของทีมนี้ก็คือตัว support ใช่ไหม ก็ trick สำคัญนะครับ ใครที่ใส่ Ripper หรือรองเท้าลดเกราะนะครับ อย่าลืม command บอสเสมอนะครับ ให้บอสโดน debuff ลดเกราะนะครับ อย่าลืมครับ พอ debuff หมดเราก็ไปเปิดเสาเห็นไหมเพื่อเอา debuff ใหม่ใช่ไหมเนี่ย พอ สังเกต debuff สีม่วงมุมขวานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อบอสเลือดเหลือต่ำกว่า100หลอดบอสจะยิงเลเซอร์2เส้นนะครับ ก็ช่วยกันบังนะ ก็ดูดีๆนะครับว่ามันจีที่เสาไหนนะครับ ส่วนคนที่เลี้ยง stack ก็เลี้ยง stack ไปนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาก็คือไฮไลท์ของ phase แรกนะครับ กระโดดเชือกครับผม บอสจะเหวี่ยงเชือกด้วยความเร็วแบบสุ่มช้าเร็วแล้วแต่ นะครับ ก็ถ้าอยากช่วยเพื่อนก็คือเปลี่ยนฉายา Fever นะครับ เอาไว้กดบาร์เพื่อ Fever heal เพื่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราจะปั๊มยาไม่ขึ้นนะ mana ก็ไม่มีนะ ไม่สามารถกด skill heal ได้ ก็คือมีแต่โดดเท่านั้นครับ ใครเซียนโดด ใครเซียน movement หรือโดดได้ 2 ชั้นก็กะจังหวะเอานะครับ ประมาณนี้ อย่างแบบหลังจากกระโดดเชือกเสร็จก็เหมือนเดิมครับ เราก็ถล่มบอสเหมือนเดิมเห็นไหม ตัว support ก็ไปดูเนี่ยครับบอส warp หลอกใช่ไหมเราไม่สนใจแล้วก็ตีต่อ เนี่ยบอส warp มาตรงกลางปุ๊บ เนี่ยครับบอสจะจี่ใช่ไหมเนี่ยเราต้องไปจริง ๆ เราต้องไปยืนบังรอตั้งแต่แรกใช่ไหมเนี่ยเราไปบอกบังรอ เห็นไหมเปอร์เซ็นต์เพิ่มเนี่ยพอเปอร์เซ็นต์มันถึง80ปุ๊บผมก็จะเปิด เนี่ยผมเปิดไหมพอเปอร์เซ็นต์เสาถึง80ผมก็เปิด ส่วนใครมี heal ก็ heal สู้ไปครับแทงเลเซอร์ไปเห็นไหมครับ เนี่ย ก็ดู stack เห็นไหม stack สีม่วงตอนนี้5แล้วใช่ไหมครับเนี่ย5ดูมุมขวานะ6นะ stack 6 stack 7นะ stack 8เนี่ยพอ8ปุ๊บผมขึ้นมาปิดเลยเห็นไหม trick จำง่ายๆก็คือเมื่อเปอร์เซ็นต์เสาซ้ายบนถึง 80เราก็ไปเปิดใช่ไหม พอ stack ครบ 10 ถึง 15เนี่ยเราก็ไปปิดแค่นี้ครับผมหลักการคร่าวๆแล้วเราก็รออีก 18 วิคำถามคือ 18 วิกว่า debuff ลด damage จะหมดเนี่ยเสาจะเปอร์เซ็นต์จะเต็มหรือเปล่า เราก็ต้องไปดูดีๆใช่ไหม ประมาณนี้ ต่อมาก็ถ้าเรามีตี้คู่นะครับ สมมุติว่าอีกตี้หนึ่งที่คู่กับเราอะครับเขาผ่าน phase แรกก่อนเรานะครับ ไอเสาทั้งหมด4เสาครับเปอร์เซ็นต์มันจะโดน reset เป็น0ทันที อันนี้คือข้อดีของตี้คู่นะ และต้องตี้คู่ต้องโหดกว่าเรานะ เขาต้องเคลียร์ก่อนเรา เสาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเนี่ย70-80ตอนเนี้ยมันจะกลายเป็น0ทันที ถ้าสมมติตี้คู่เราผ่านนะครับ แต่ถ้าลองโดนตี้เดียวก็ pattern เดิมครับผม ก็มาเริ่มต้นเฟส 2กันนะครับ หลักๆก็คือพยายามตีให้ชิดๆบอสนะครับ ยืนรวมกลุ่มกันไว้นะครับ ไม่งั้นบอสจะกระโดดนะครับ ก็จุดสำคัญก็คือแอปเปิลหินนะครับ จะกดเองหรือว่าจะไปใส่ช่องสัตว์เลี้ยงก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ pattern ที่ผมจะพูดถึงอันแรกก็คือนะครับ Abyss Gate เปิดแล้ว ก็คือมันจะสุ่มเปิด gate สีม่วงกับสีฟ้านะครับ สีม่วงก็คือเข้าไปทำลายเสาทั้งหมด3เสาครับ ให้ทันเวลาก็คือเข้าไปผู้คนก็ช่วยกันตีเสาครับ ประมาณนี้ ตีเสาให้แตก ก่อนหมดเวลา ถ้าทำลายเสาไม่ทันบอสจะฮิวทันที มันจะสุ่มระหว่างสีม่วงกับสีฟ้านะครับ จะจำไปสีม่วงก็คือเข้าไปทำลาย สีฟ้าคือเข้าไปฮิว ถ้าเลือดมันมากกว่า 150 หลอดครับ มันจะออกมาสุ่ม gate เดียว แต่สุ่มว่าจะได้ gate อะไรก็ประมาณนี้ครับ เราก็ถล่มบอสต่อมานะครับ ต่อมาผมแยกนะครับ ผมอันแรกก่อนนะครับ debuff ที่ผมโดนก็คือ debuff ระเบิดใหญ่นะครับนี่ครับระเบิดใหญ่เห็นไหมครับ ถ้ามันระเบิดโดนบอสจะฮิวทันที ต่อมาผมจะย้อนกลับไปที่บอสนะครับ ดูที่ใยของบอสนะครับ เห็นไหมล่าง ซ้าย เห็นไหมครับ บอสก็คือล่างกับซ้าย ให้เราทำการวิ่งไปจุดที่บอสบอกก่อนนี้ครับว่าตรงไหนจะไม่มีใยถ้านี้คือโดนแล้วตายเลยนะครับ แต่มีฉายาการตายสามารถกันได้ หลังจากนั้นเราก็สามารถถล่มบอสต่อได้ครับ เหมือนเดิมครับเล่น pattern เดิมเนี่ยครับเราก็ถล่มบอสต่อไป ก็ไม่มีอะไรมากครับถล่มเหมือนเดิมแล้วก็ใครโดน debuff ก็วิ่งออกไปอย่าให้มันฮิวบอสนะครับ ก็อย่าลืมกดแอปเปิลหินด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่กระเด็น แล้วก็สาย sup นะครับ อย่าลืมปาบอลลมกับ command นะครับ เพื่อเอาผล Reaper แล้วก็รองเท้าลดเกราะนั่นเองครับผม ตัวอื่นก็ช่วยปาได้นะ ต่อมาเมื่อมีคนโดน debuff เห็นไหมครับ คน debuff ก็จะวิ่งออกไปให้ห่างจากตัวบอสเพื่อให้ใยระเบิดแบบนี้ไม่ให้โดนบอส บอสก็จะไม่ฮิวนั่นเอง เราก็ช่วยกันเตือนบอสได้ ต่อมาครับ เนี่ยครับ Abyss Gate ก็จะเกิดอีกรอบเห็นไหมครับ รอบนี้ก็สุ่มเกิดเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคนก็ต้องเข้าไปช่วยกันตีเหมือนเดิม ต่อมาก็เป็น pattern ใบนะครับ มันก็จะเสกสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ วิธีป้องกันก็คือถ้าเราจ้องมันหมายถึงหันหน้าไปหาทิศทางที่มันอยู่ครับ มันจะไม่ไหลครับผม แต่ถ้าเราหันหลังให้มันเมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งมาชนเราแบบในคลิปนั่นเอง ต่อมานะครับ เป็นท่าห้องมืดก็คือบอสจะปิดไฟนะครับทำให้เราเห็นมุมมองแคบมาก หน้าที่ของเราก็คือกด command หรือ Active ช่วยกันตีตะเกียงให้พังนะครับ ห้ามกด skill เด็ดขาด กด skill 100 200 300 บอสจะโดดเข้ามาฆ่าเรา ถ้าเกิดมีเพื่อนอยู่ข้างๆ ตายคู่ครับ ก็เราก็ใช้ command ใช้ Active ในการ ทำลายตะเกียงนะครับ ใครเป็น support ก็ทำใจนะครับ มันจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับ ต้องทำลายตะเกียงทั้ง 5 อันให้ทันเวลา ถ้าทำลายไม่ทัน fail ครับ เนี่ยทำลายเสร็จก็สามารถไปถล่มบอสต่อได้ ต่อมานะครับ pattern ใหญ่ก็จะมีจำนวนมากขึ้นตามจำนวนเลือดบอสที่ลดลงนะครับ ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ ล่าง ซ้าย ล่าง ซ้ายเห็นไหมครับ ก็คือล่างซ้ายล่างซ้ายเนี่ย เราก็ไปหลบตามที่มันบอกไว้ล่างเห็นไหมเราก็ขยับไปซ้าย นะครับแล้วก็มาล่าง สูงสุดคือ 8 รอบก็ตามเลือดที่มันเหลือครับ ซ้ายนะครับถ้าพลาดก็จะโดน damage ต่อมานะครับเป็น เลือดต่ำกว่า 150 นะครับ มันจะสุ่ม 2 สีใช่ไหมสีม่วงกับสีฟ้า อันนี้ง่ายเลยครับ ตัวฮิวจะเข้า ประตูฟ้าเพื่อไปฮิวเลยครับผม สามารถเข้าไปได้เลยก็ได้ถ้าเราฮิวไม่แรง แต่ถ้าเราฮิวแรงเราสามารถยื้อเวลาในการตีบอสฟรีได้อีก 10 วิ ก็คือนับ1ถึง10 แล้วค่อยเข้าไปฮิวครับ ที่สำคัญคือเราต้องมั่นใจว่าฮิวแรงนะครับฮิวให้เต็ม ถ้าฮิวไม่เต็มบอสจะฮิว ก็วิธีจะชีวิตให้ดีก็คือถ้าเราสามารถ burst บอสได้ต่ำกว่า 150 หลอด ไวเท่าไหร่ เราก็สามารถให้แค่ตัวฮิวตัวเดียวนะครับ เข้าไปฮิวแค่นั้นครับ อีก 3 คนก็ ถล่มบอสเหมือนเดิมครับ ก็จะง่ายกว่าเข้าไปสีม่วงเพื่อไปทำลายถูกไหม ประมาณนี้ครับผม ข้อควรระวังก็คือต้องเข้าไปฮิวให้เต็มครับ ถ้าฮิวไม่เต็มมันก็ฮิวบอสเหมือนเดิมนะครับ ผมจะอธิบายแค่ pattern ที่เห็นชัดๆนะครับ เช่นนะครับบอสมันชูหางใช่ไหมเห็นไหมหัวผมติด debuff เห็นไหม มันจะมี debuff 5 4 3เห็นไหมผมก็วิ่งออกไปข้างนอก เนี่ยครับระเบิดมันก็จะไม่โดนบอสใช่ไหมแล้วบอสก็ใช้ pattern ห้องมืดต่อ แล้วก็เข้ามาช่วยเพื่อนตี เสานั่นเอง ก็วนอยู่แค่นี้ pattern บอส ต่อมาสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับด่านนี้ก็คือถ้าเลือดบอสเหลือน้อยนะครับ เรามีโอกาสที่จะเจอใหญ่ทั้งหมด 8 รอบใช่ไหมครับเนี่ยก็ลองจำดูนะครับว่าสามารถจำได้ไหมก็คือเราจะหลบทั้งหมด 8 รอบ แล้วมันจะ ออกมาเป็น แนวตั้งกับแนวนอนสลับกันนะครับ สมมุติมันเป็นบนใช่ไหมครับ รอบต่อไปมันจะต้องเป็นซ้ายหรือขวาเท่านั้น มันจะไม่ใช่ล่าง ประมาณนี้ครับ ก็คือจะเป็นแนวแกน x แล้วก็แนวแกน y หรือแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนั่นเอง ก็คือบนซ้ายเงี้ยครับ มันจะไม่มีบนล่างไม่มีครับผม มันจะเป็นบนแล้วก็เป็นแนวนอนใช่ไหมก็คือซ้ายหรือขวา เสร็จแล้วมันก็จะเป็นแนวตั้งก็คือบนหรือล่างสลับกันไปเรื่อยก็ช่วยกันจำครับผม ก็ถ้ามี Discord ก็จะง่ายกว่านี้ หรือไม่ง่ายก็พิมพ์เข้าไปในเกมก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น W A S D หรือเป็นลูกศรขึ้นลงก็แล้วแต่ถนัดเลยครับ ครับ pattern 18-1 ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ลองไป ฝึก ทำดูนะครับ หัวใจหลักของ 18-1 เท่าที่เห็นครับก็คือ support นั่นเองเห็นไหมครับเนี่ย Abyss Gate เห็นไหม Abyss Gate เปิดแล้วก็นับ1ถึง10เนี่ยนับในใจก่อน เนี่ยนับครบ10เมื่อไหร่ก็ขึ้นไปฮิวเห็นไหม ไปแค่ตัวเดียวครับที่เหลือก็เนี่ยแต่ถ้าบอสใกล้ตายแล้วก็ไม่ต้องเข้าห้องก็ได้ครับ ฆ่าบอสได้เลยแต่เราต้องมั่นใจใน damage ทีมเรานะ ประมาณนี้เราก็จะผ่านด่านนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หลักการลง 18-1 นะครับ พร้อมกับ trick นิดหน่อยนะ ก็เราจะมาเริ่มจากของสวมใส่ก่อนนะผมก็จะแปะบิวของผมก่อนนะ ก็การใส่ของของตัว damage ก็แล้วแต่งบนะครับแต่ที่แนะนำที่ควรจะมีก็จะเป็นประดับหลังนะครับ15 4 กับ 12 5 นะก็คือใส่ 12 5 ก่อนใช่ไหมพอเลือดบอสต่ำกว่า 50 หลอดเราก็สลับไปเป็นประดับหลัง 15 4 เพื่อเพิ่ม damage นั่นเองครับผมส่วนบิวที่เหลือก็ลองไปปรับใช้นะครับว่า เราชอบแบบไหนนะครับหลักๆก็ถ้าช่องเหลือก็สามารถปาบอลลมช่วยเพื่อนได้นะแต่ที่สำคัญคือต้องมียาชมพูนะครับ ก็ต่อมาก็มาดูบิวแนะนำสำหรับ ฝั่ง support นะครับก็ผมจะไปเน้นที่ ไม่ว่าคุณจะใส่ชุดเสกหรืออะไรนะครับเท้านะครับจะต้องเป็นเท้าเอริโนดถ้ามีงบนะแนะนำให้เป็นเท้าเอริโนด ใส่ หินออฟเจาะเกาะนะเมื่อ command พร้อมกับอย่าลืมไปวิ่งฉายานะถ้าวิ่งไม่ไหวก็ให้ตัว damage นะครับพาคุณไป วิ่งเพื่อปลดฉายาริปเปอร์มานะมันก็จะเป็น combo ก็คือเมื่อเรา command มันจะลด def บอสได้เยอะมากทำให้ ทีมเราทำ damage ได้เยอะขึ้น ส่วนเสื้อก็จะเป็นพวก buff ใช่ไหมถ้าคุณใส่เซต เทนวอตก็คือใส่เสื้อ ซับตี้ใช่ไหมใส่มือ skill ส่วนกางเกงนี่ ก็อาจจะเป็นเกงเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนประดับก็เน้น adapt เป็นหลักนะ ก็แล้วแต่ปรับใช้นะใครมีเอลลอดก็ลองใส่มงกุฎกับหูนะแต่ถ้ารู้สึกบางไปเราก็กลับไปใส่พวกที่มันบวก adapt นะเน้นค่า adapt เป็นหลักครับผม ต่อมาก็มาทบทวนนะครับก็ หลังจากที่เราได้บิวนะก็อย่าลืมนะครับว่า key man นะคือ support นะครับไม่ว่า phase แรกใช่ไหมไม่ว่าคุณจะเป็นคุมเสาใช่ไหม คุมเสาเปิดปิดเสาเหยียบ swarm บังเลเซอร์กด buff Seal of Time ให้ทีมอีกใช่ไหมเตือนเพื่อน ประมาณนี้ครับผมแล้ว phase 2ก็จะเป็นพวกฮิวเสาใช่ไหม บอกเพื่อนว่าใครติดใย ช่วยเพื่อนจำใยใช่ไหมครับ ส่วนตัว damage ก็ได้ที่หลักครับอย่าลืมครับตัว damage ที่ดีคือตัว damage ที่ไม่ตายครับ แล้วก็อย่างกยาชมพูนะกดทุกครั้งครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับทีมของคุณนะครับเพราะว่าแต่ละทีมแต่ละสไตล์มันก็จะต่างกันในรายละเอียดนิดหน่อยแต่ที่แนะนำมาวันนี้ก็สามารถ ใช้เป็นหลักการเบื้องต้นนะแล้วก็ไปปรับนิดๆหน่อยๆให้เข้ากับ สภาพของสภาพ damage หรือตัวละครที่เราเล่นนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ